สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็ตัดสินใจที่จะมาแบ่งปันในส่วนของหลักร้อยก่อนนะงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ทีนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาเราไปทวนในส่วนของหลักร้อยนะในงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 67 ที่ผ่านมาก่อนนะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับในส่วนของหลักร้อยของเรานั้นคือหลุดนะ ครับ คัดแล้วเหลือ2ตัวเลขก็คือเลข6กับเลข9ผลก็คือออกที่116แต่ในส่วนนี้นะครับตัวเลขนะ2ตัวมา1ตัวนะก็จะถือว่าเป็นเด่น110หน่วยนั่นเองนะก็ถือว่ามีเลข6นะไปตกที่หลักหน่วยนะก็ถือว่าถูกต้องนะครับใครจะเอาข้อมูลนี้ไปเป็นเลขวิ่ง นะหรือเป็นเลขเด่น110หน่วยก็ได้นะเพราะว่าแอดมินสังเกตหลักร้อยแอดมินมาประมาณ 3-4 งวดแล้ว2ตัวมา1ตัวส่วนใหญ่แล้วจะมี1ตัวนะไปติดที่110หน่วยแต่ที่นี้นะครับแอดมินก็จะเน้นไปที่หลักร้อยนะครับก็ ให้เข้าใจตามนี้นะทีนี้ในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 นั้น ก็มี2สูตรนะแล้วก็เปรียบเทียบหาตัวชน นะแล้วก็ไปตัดนะในส่วนของสูตรดับหลักร้อยก็จะเหลือตัวเลขเพียงแค่1 ถึง 2 ตัวเลขเท่านั้นมาพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปรับชมครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเก่านะครับที่ปรับปรุงสูตรมา สูตรนี้เป็นหลักร้อยเพียง3ตัวเลขนะก็จะเป็นในส่วนของสูตร3ตัวเลข3ตัวตรงกลางนะ ก็ตรงนี้นะ ให้ดูสถิติของเขาก่อนนะ ส่วนใหญ่เขาจะมาตรงกลาง นะแต่พอระยะหลัง นะ แอดมินก็สังเกตว่าเริ่มมาที่เลข0นะแล้วกลับมาที่3ตัวนะตำแหน่งตรงกลางตรงนี้ แล้วก็หลุดมาตรงนี้นะเริ่มเพี้ยนนะครับเพราะนั้นแอดมินก็เลยตัดสินใจที่จะขยายเป็น6ตัวเลขก็จะเป็นสูตรมาตรฐานสำหรับหลักร้อยนั่นเอง นะ เมื่อเราขยายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ ตัวเลขนั้น ก็ครอบคลุม ก็อย่างงวดที่ผ่านมา 0 1 2 3 4 5 นะ ผลของกองสลากก็ประกาศคือ 1 1 6 เพราะนั้นเลข1ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ ก็เลื่อนมาตำแหน่งที่2นะเพราะนั้นก็ให้ท่านสมาชิกนั้นเข้าใจตรงนี้นะก็เลข1ก็เข้ามาก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็งวดประจำวันที่16พฤษภาคม67นะแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เราได้เด่นหลักร้อยในสูตรนี้สูตรที่1นะก็คือ4 5 6 7 8 9นะ จะมาไหมนะ6ตัวเลขนะครับขยายแล้วเพราะนั้นมาดูเรื่องสูตรก่อนนะเราจะใช้ในส่วนของร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข1ตรงนี้ หน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข6ตรงนี้ บวก7คงที่สูตรนี้คือง่ายนะ1บวก6เป็น7 7บวก7ก็เป็น14เอาตัวหน่วยคือเลข4แล้วก็เดินหน้าไปจำนวน6ครั้งจะได้4 5 6 7 8 9นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่านะเดินดีสูตรนี้นะครับถ้าเราขยายแล้วนะ ก็ตามนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่ามีจำนวนตัวเลขทำไมครับ มากพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมีอีกสูตรหนึ่งมาตัดทอนสูตรนี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินก็เลยมีสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะมาเปรียบเทียบหาตัวชนดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของการคำนวณนะหลักร้อยสูตรที่2อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะแอดมินก็ลองนะคำนวณสูตรนี้ดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะสูตรนี้ก็เริ่มเดินมาหลายงวดพอสมควรแต่แอดมินตัดมาที่979ตั้งแต่ต้นปีแค่นั้นนะตรงนี้นะครับ นะ แอดมินนิยมใช้6ตัวเลขนะครับอ่ะทีนี้ในงวดที่ผ่านมานะก็0 1 5 6 7 8ออกที่116เลข1มาตำแหน่งของหลักร้อยถือว่าถูกต้อง อ่ะทีนี้งวดประจำวันที่16พฤษภาคม67นะแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เราได้เด่นหลักร้อยในสูตรที่2ก็คือ2 3 7 8 9 0เราก็มาดูเรื่องสูตรนะเราจะใช้ในส่วนของ10ครั้งที่1นะครับ10ครั้งที่1ก็คือเลข0นะนำเลข0มาใส่ตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปหน่วยครั้งที่4เลย1 2 3 4หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข4ตรงนี้นะครับบวก8คงที่0บวก4ได้4 4บวก8ก็เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2เดินหน้า1จังหวะเป็น3ตำแหน่งนี้ถ้าสมาชิกบวก4คงที่นะครับ3บวก4เป็น7บวก1ที่เป็น8บวก1ที่เป็น9บวก1ที่เป็น10เอาตัวหน่วยคือเลข0เพราะนั้นเด่นหลักร้อยในสูตรที่2จะเด่นอยู่ที่2 3 7 8 9 0นั่นเองนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสถิติและก็สูตรของเขา ใครสนใจเรื่องสูตรก็แคปหน้าจอไปนะ ทีนี้ในส่วนนี้นะครับก็ถือว่านะแอดมินจะนำทั้ง2สูตรนี้ถ้าเป็นจริงมาหาตัวชนก่อนนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของแผงการวิเคราะห์หลักร้อย 16 พฤษภาคม 2567 นะ อันนี้ที่เห็นอยู่นะที่เราคำนวณไปนะครับสูตรที่ 1 คำนวณได้ 4 5 6 7 8 9 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 2 3 7 8 9 0 นะครับ ทั้ง 2 สูตรนี้หาตัวชนนะท่านสมาชิกก็จะเห็นตัวชนแล้วก็คือเลขอะไรครับ เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 ถ้าสมมุติว่าทั้ง 2 สูตรนี้เป็นจริงนะตัวเลขหลักร้อยก็น่าที่จะมาให้เห็น 3 ตัวเลขเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแอดมินก็จะนำมาใส่ตรงนี้ นะ ก็จะประกอบไปด้วยเลข 7 xx 8 xx 9 xx นะครับตามนี้ทีนี้มีถึง 3 ตัวเลขนะครับ โหมดต่อไปนะครับก็เป็นโหมดในส่วนของดับหลักร้อยนั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนที่ดับหลักร้อยทั้งหมด 9 สูตรดังต่อไปนี้เพื่อมาตัดตรงนี้นะครับครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของสูตรดับทั้งหมด 9 สูตรสำหรับหลักร้อยนะ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้ 369 อันนี้คือเหลือจากดับหลักร้อยผลสรุปนะครับเลขกองสลากนะประกาศรางวัลที่ 1 3 ตัวท้ายเลยนะหลักร้อยเป็นเลข 1 หลัก 10 ก็เป็นเลข 1 แล้วก็ในส่วนนี้หลักหน่วยก็คือเลข 6 1 1 6 แต่ที่เห็นตรงนี้คือถือว่าผิดนะแอดมินจะใส่ตรงนี้ว่าผิดนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับว่าสูตรไหนหลุดบ้างนะครับดังต่อไปนี้ เรามาดูในส่วนของสูตรที่ 1 ตรงนี้เลย เดี๋ยวจะทำนะไปพร้อมกัน ทีนี้แอดมินก็ยังไม่ทราบนะว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นมีสูตรใดนะสูตรไหนดับเลขอะไรได้บ้างทีนี้ แอดมินก็มีแนวความคิดแบบนี้นะในส่วนตัวแล้วถ้าสมมติว่าสูตรหลุด อย่างเช่นสูตรที่1นะครับ ให้ดับหลักร้อยที่เลข1เพราะฉะนั้นแอดมินจะไม่คำนวณสูตรนี้ต่อนะก็จะละสูตรไปก่อน ต่อไปนะครับสูตรที่2ตรงนี้ ถือว่าผ่านนะถือว่าผ่านเพราะว่าให้ดับที่เลข7เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะคำนวณต่อนะดับหลักร้อยสูตรนี้จะได้อะไรนะสูตรก็คือใช้หลักแสน ก็คือเลข9ตรงนี้ บวกอะไรครับบวก8คงที่เลยเท่ากับเลข7ก็ได้ตัวเดิมนะ ดับหลักร้อยที่เลข7งวดต่อมานะครับ แล้วก็ในส่วนนี้สูตรที่2นะครับ แอดมินจะไม่คำนวณต่อนะเพราะของเขาหลุดนะ ในงวดที่ผ่านมาให้ดับที่เลข1นะครับถือว่าไม่ผ่านเพราะฉะนั้นงวดต่อมาจะไม่คำนวณ ส่วนตรงนี้ ให้ดับที่เลข0หลักร้อยถือว่าผ่านนะเพราะนั้นก็คำนวณต่อสูตรก็คือเราใช้ในส่วนของหลักแสน ดูหลักแสนก่อนก็คือเลข9ตรงนี้ บวกหลักหมื่น ก็คือเลข8บวกอะไรอีกครับ10ล่าง ก็คือเลข1นะ เท่ากับ9บวก8เป็นเท่าไหร่ครับ17ตัวหนึ่งเลข7 7บวก1ก็เป็นเลข8ทีนี้ดับหลักร้อยในสูตรนี้ให้ที่เลข8นะจะดับเอาอยู่หรือไม่ ดูไปก่อนนะแล้วก็ไปพิจารณาพร้อมๆกันนะครับ ต่อมาเลื่อน ทำไปพร้อมกันเลย ก็จะได้หายสงสัยว่า มาได้อย่างไรนะและควรจะเน้นเลขอะไรมากกว่าเลขอะไรนะครับ ทีนี้ สูตรนี้ งวดก่อนดับที่เลข8ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านนะครับออกที่116นะหลักร้อยคือเลข1นะครับเพราะนั้นสูตรนี้ใช้หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขอะไรครับเลข8นะนำเลข8มาใส่ บวก4คงที่ง่ายๆเท่ากับ12เอาตัวหน่วยคือเลข2เพราะนั้น ดับหลักร้อยในงวดนี้ถือว่าเลข2น่าจะเอาอยู่นะตรงนี้นะครับ แล้วก็สูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้ดับที่เลข5ออกที่1นะหลักร้อยคือเลข1ถือว่าถูก ผ่านเพราะนั้นคำนวณต่อ ใช้หน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข6บวกด้วยหน่วยล่างก็คือเลข7บวก8คงที่เท่ากับ6บวก7เป็น13เอาตัวหน่วยเลข3ให้นำเลข3บวก8ก็คือ11เอาตัวเลข1เพราะนั้นเลข1ก็น่าที่จะดับเอาอยู่ในงวดถัดมาแล้วนะครับ ต่อไป ก็สูตรนี้ให้ดับที่เลข4ถือว่าผ่าน ต่อมานะครับใช้10ล่าง ก็คือเลข1นะนำเลข1มาวางนะครับ บวกหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข3ก็ได้เลขเดิมเลข4เพราะนั้นเลข4ก็น่าที่จะดับเอาอยู่สำหรับหลักร้อยนั่นเองนะ เลื่อนมา ตรงนี้ ต่อมานะครับสูตรนี้ให้ดับหลักร้อยที่เลข5ถือว่าผ่านในงวดที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น คำนวณต่อ ก็จะใช้ส่วนของร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข1 คูณ3เลย1คูณ3ได้3ก็น่าที่จะเอาอยู่สำหรับเลข3นะหลักร้อยนะครับ ต่อมาสูตรนี้ให้ดับที่เลข4งวดที่ผ่านมาถือว่าถูกต้อง งวดต่อมาก็คือใช้10ครั้งที่1ก็คือเลข0คูณ2ก็ได้เลข0นะครับตามนี้เลย แล้วก็ ในสูตรถัดมานะครับให้ดับเลข2มาที่เลข1ถือว่าถูกต้องเพราะนั้น งวดนี้ใช้สูตรก็คือหลักพัน ตรงนี้ นะพันก็คือเลข0นะครับ0ลบ1เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเลข9นะ0ลบ1ไม่ได้นะต้องยืมมานะครับก็เป็น10 10ลบ1ก็เท่ากับเลข9นะก็ตามคณิตศาสตร์เลยนะครับตามนี้ ต่อมานะครับแอดมินจะขออนุญาตใช้ดินสอนะ ขออนุญาตเลื่อนตรงนี้นะ10รางวัลที่1คูณ3เลย10รางวัลที่1คือเลข1 1คูณ3ได้เท่ากับเลข3ไม่เป็นใส่ด้วยนะ พอจะเห็นอยู่นะครับ3บวกด้วยร้อยครั้งที่2นะครับ ร้อยครั้งที่2คือเลข7บวกด้วย10ครั้งที่2นะ10ครั้งที่2ก็คือเลข6นะตรงนี้นะครับ บวกด้วยหน่วยครั้งที่3นะ1 2 3หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข3บวกด้วยหน่วยครั้งที่4ก็คือเลข4แล้วก็ตัวสุดท้ายบวก4นะเพราะฉะนั้น3บวก7เป็น10เอาตัวเลข0 0บวก6ได้6 6บวก3เป็น9 9บวก4ก็เป็น13เอาตัวหน่วยเลข3แล้วเลข3บวก4ก็เป็นเลข7ตรงนี้ถือว่าดับล้านเปอร์เซ็นต์เลยก็คือเลข7นั่นเองนะตรงนี้นะครับ นะ ทีนี้สูตรสุดท้ายนะครับเราใช้ในส่วนของหน่วยรางวัลที่1นะหน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข6ตรงนี้ นะ บวก7คงที่เท่ากับ13เอาตัวหน่วยเลข3นะก็ ตรงนี้เลย นะครับ ทีนี้ เรามาเช็คนะครับในส่วนที่เหลือจากดับนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ ตัวเลขนะครับก็ ประกอบไปด้วยเลขอะไรเอ่ย เลข0มีไหมในนี้ เลข0มีตรงนี้ เลข1มี2มี3มี4มีไหมมี5มีไหม5ไม่มีเพราะนั้นเลข5ตรงนี้ตัวที่1นะครับ ต่อไปเลข6นะ เลข6มีไหม เลข6ไม่มีนะก็ใส่ที่เลข6 เลข7มีไหมเลข7มีนะครับเลข7มี2สูตรเลยก็คือสูตรนี้ นะที่เราดับ 1,000,000% นะครับเลข8ก็มีนะเลข8นะครับ แล้วก็เลข9ก็มีตรงนี้ นะ ก็จะเหลือจริงๆก็คือ5และ6นะครับ ตัวเลข5และ6นะ ก็น่าที่จะติดหรือไม่หรือดับเอาไม่อยู่เพราะนั้นก็ให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณาทีนี้เราก็กลับไปที่บทวิเคราะห์สำหรับหลักร้อยของเรานะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของแผนการวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าตัวเลขทั้งเลข7ตรงนี้ ที่เราคัดไว้เลข8และเลข9ติดดับหมดเลยนะส่วนตัวเลขที่เหลือจากเลขดับก็คือเลข5กับเลข6นะแอดมินก็ขออนุญาตใส่ตรงนี้ไว้ นะเลข5กับเลข6นะครับ นะ ก็ให้เป็นแนวทาง เหลือจากดับก็คือเลข5กับเลข6นะก็คือใส่ตรงนี้ไว้ให้นะให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณานะครับส่วนตัวแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าดับเอาไม่อยู่ นะดับเอาไม่อยู่ เราลองพิจารณาดูตัวเลขเลข7เคยมาหลักร้อยหรือไม่นะ2 ปีแล้วนะครับเลข7ไม่เคยมาหลักร้อยเลยเลข8ล่ะ เลข8ก็น้อยครั้งนะครับแล้วก็เลข9ถือว่ามาบ่อยที่สุดเพราะนั้นจากตัวเลข3ตัวเลขนี้ถ้าจะให้เลือกนะแอดมินขออนุญาตเลือกเลข9นะครับ เลข8เป็นตัวรองนะ เอาแบบนี้นะครับตามนี้เลยนะ ขยันมาที่สุดนะแล้วก็เลข8ตัวรองส่วนเลข7แอดมินจะขออนุญาตนะ จะไม่นำมาใช้เพราะว่าในส่วนนี้นะครับถือว่าดับเอาอยู่นะแล้วก็ไปตรงในส่วนของดับนะ 100% นะที่แอดมินเชื่อมั่นในสูตรนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่านะถ้าท่านสมาชิกนะครับจะนำข้อมูลนี้ไปใช้ นะแอดมินก็แบ่งปันก็คือเลข9เด่นสุดนะถ้าเลข9ไม่มาตรงนี้เลย เป็นเลข6หรือไม่ นะดูนะ9เท่ากับ6 6เท่ากับ9นะก็น่าสนใจนะครับส่วนเลข5นะครับระยะหลังก็มาบ่อยนะสำหรับหลักร้อยนะก็น่าสนใจ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเลข9เด่นเพราะว่า2สุดชนกันนะแล้วก็ให้ดูเลข8หรือไม่ก็เลข6นะส่วนเลข7นี้แอดมินก็ขออนุญาตนะครับ เอาออกไปเลยนะถึงแม้ว่ามันจะชน2สูตรก็จริงนะครับแอดมินคิดว่าเลข7ไม่มาที่หลักร้อยแน่ๆนะก็เหลือ8 9 5และก็6เด่นที่เลข9กับเลข6ประมาณนี้นะสรุปตามนี้นะครับ เลขที่แอดมินคัดหลักร้อยส่วนใหญ่จะติดนะ110หน่วยถ้าโชคดีนะครับก็จะติดที่หลักร้อยเลยนะแต่ถ้าโชคไม่ดีนะมันอาจจะไปตกที่หลัก10หรือหลักหน่วยก็เป็นไปได้นะอันนี้ให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณานะครับ สำหรับในคลิปนี้แอดมินก็ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ